เห็นโฮมสเตย์ไหมคะนะ สวยงามมากเลยนะคะนั้น อยู่ไกลมากเลยนะคะซูมมา อันนี้ถ่ายจาก ดอยลงไปข้างล่างนะคะนี่ ถ่ายไปดูให้ให้ดูโฮมสเตย์ ปกติไร่นี้จะดอกไม้จะเยอะมากนะคะ ไกลมากๆนะคะนี่อยู่คนละฝั่งเลยนะคะนี่ซูมมา อยากให้เห็น ว่าบนเขาเขาทำ รีสอร์ทเป็นยังไง ถ้ากลางคืนจะสวยมากนะคะเพราะว่ามันมีแสงไฟ เขาเปิดไฟแล้วมันจะสวยมาก เป็นกระโจมกระโจม สวยไหมคะ นู่นข้างล่างก็จะเป็นไร่สวนลิ้นจี่เอ้ย อะไรนะสตรอเบอรี่ น่ะข้างล่าง ที่เป็นขั้นๆน่ะ จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะน่ะ ข้างบนก็เป็นภูเขา ข้างบนก็เป็นภูเขาอันนี้ถ่ายย้อนแสง ปกตินะจะจะจะนั่งรถคันนี้นะ สมร ชาแนลได้นั่งเนี่ยในรถคันนี้นะคะ เขาให้คนนั่งนะคะแต่ อันนี้เขาดอกไม้ยังไม่โต เขาเลยยังไม่ให้เข้าเพราะว่ามันไม่มีดอกไม้นะคะ สวยงามมากถ้าเป็นกลางคืนจะสวยมากเลยนะคะ อันนี้เป็นกลางวัน แดดมันร้อนจัดด้วยนะคะตอนนี้ แล้วมันถ่ายย้อนแสงด้วยนะคะตอนนี้ ถ่ายไปหาตะวัน ถ้าเป็นกลางคืนเขาเปิดเขาถ้าเป็นตกกลางคืนมาเปิดไฟแล้วแสงไฟมันจะสวยงามมาก บนเขานี่นะคะ จะให้ดูรอบเขารอบๆไปนะคะเนี่ย อยู่ไกลมาก อันนี้นะไกลที่สุดเลย ไกลสุดๆเลยนะ อยู่คนละฝั่งซีก ไกลแบบหลายกิโลหลายสิบกิโลเลยนะคะ ไม่ใช่ไกลใกล้ๆนะแต่ซูมมา เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างดอกไม้ข้างล่างอีกนะคะ เดี๋ยวสมร ชาแนลจะลงไปข้างล่าง สมร ชาแนลมองเห็นอะไรแล้ว มองเห็นแล้วนะคะ นี่ จะพาไปดูอะไร ลูกอะไร ลูกแดงเต็มต้นเลยนะคะ เนี่ย ลูกหมอนลูกใหญ่ด้วยนะคะ นี่ ลูกใหญ่ นี่เห็นไหมเยอะเลยนะคะ ลูกสุกก็มีนะคะ นี่ เยอะเลย โอเคนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ